โอกาสกับคนไทยทุกคนได้มา ทำในสิ่งที่ดีเป็นบุญเป็นกุศลทั้งต่อตนเองและผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของดนตรีนะ หลวงพ่ออยากจะเล่าให้ฟังถึงอดีตนะว่าที่นี่เนี่ย วงดนตรีสำคัญสำคัญของประเทศไทยเรามาเล่นกันมากมาย นะตั้งแต่สมัยรุ่นพี่ปูพี่ปูหงสิทธิ์นะ พี่แอดคาราบาวพวกนั้นมาเล่นกันที่เนี่ยตั้งแต่ยุคแรกๆของ การดูแลผู้ป่วย ซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญก็คือพวกเราอยากมาช่วยหลวงพ่ออยากมาช่วยผู้ป่วยที่วัดป่าน้ำพุกัน เพราะพวกเรารู้และเข้าใจว่าโรคเอดส์นั้น เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้อง ช่วยเหลือกัน คนที่เป็นผู้ป่วย มากมายในยุคสมัยนั้นได้มาพึ่งพาที่วัดป่าน้ำพุ และล้มหายตายจากกันไปเป็นหลายพันคนนะที่นี่ จนถึงวันนี้เนี่ยผู้ป่วยโรคเอดส์ก็ยังมีอยู่ โรคเอดส์ก็ยังคงเป็นปัญหาของประเทศไทยเราอยู่ แต่ทุกอย่างมันดีขึ้น ในเรื่องแรกที่ดีขึ้นก็เพราะว่าคนไทยเราก็มีความตระหนักในการป้องกันตัวเองมากขึ้น ดังนั้นการแพร่ระบาดก็จะน้อยลงไปมาก แต่สิ่งที่ เราแตกต่างจากประเทศอื่นบ้านเมืองอื่นก็คือการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ ใครที่ติดเชื้อโรคเอดส์แล้วมาอยู่ที่วัดน้ำพุเนี่ย ทุกคนก็จะรู้สึกว่าที่นี่ เขาได้รับทั้งกำลังใจและความช่วยเหลือจากพวกเราในสังคม อย่างเพียงพอ และทำให้เขามีความสุขกับการอยู่ที่นี่ ซึ่งถึงวันนี้วัดป่าน้ำพุเราอยู่มาสามสิบปีแล้วขึ้นปีที่สามสิบเอ็ดแล้ว และส่วนหนึ่งที่เราอยู่ได้ก็เพราะว่าประเทศเรามีศิลปินมากมายนะที่ ใช้ความสามารถของตัวเอง ในการสร้างความรักความศรัทธาให้กับผู้คน ให้มาช่วยกัน ที่วัดป่าน้ำพุตลอดมาสามสิบกว่าปีนี้เนี่ยหลวงพ่อจึงอยากเล่าให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ฟังว่า จริงๆแล้วศิลปินรุ่นพี่ๆเขาตั้งแต่เธออาจจะยังไม่เกิดเลยนะเขามาเล่นกันที่นี่นะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ แต่เรามาในยุคนี้เราก็ยังสืบสานนะความรักความศรัทธา นะที่มีต่อกันจนถึงทุกวันนี้เนี่ย หลายๆวงหลายคนหลายคณะนะมาใช้เวทีตรงนี้ทุกหลวงพ่อก็พยายาม สร้างขึ้นมาจนถึงที่สุดมาถึงจุดที่ค่อนข้างลงตัวแล้วนะใครมาก็มาเล่นดนตรีได้มาแสดงน้ำใจได้และวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะที่ลูกๆใน ค่ายเพลงที่มีผลงานที่เราคุ้นเคยกันมากๆนะแล้วเพลงทุกเพลงที่พวกเราฟังเนี่ยนะ ทุกคนก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องวิเศษ สำหรับบ้านเมืองเรา ความรักความห่วงใยที่คนไทยเรามีให้กันเนี่ยหลวงพ่อว่ามันเป็น สิ่งวิเศษอย่างหนึ่งในโลกมนุษย์ใบนี้นะ สามสิบปีที่ผ่านมาก็ได้ เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าคนไทยเราไม่เคยทอดทิ้ง คนที่เจ็บป่วยนะคนที่ลำบากเดือดร้อน อดอยากหิวโหยเนี่ยพวกเราคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันเลย วันนี้หลวงพ่อจึงขอขอบใจนะลูกๆทุกคนนะศิลปินทุกคนทั้งที่ร้องแล้วและยังไม่ร้องก็ตาม แล้วหลวงพ่อก็อยากจะบอกว่าเวทีตรงนี้หลวงพ่อคาดหวังอย่างมากว่า พวกเราจะมาอีกนะช่วยกันสืบสาน วงไหนก็ได้นะที่ มีความ ปรารถนานะที่จะสร้างบุญสร้างกุศล ช่วยเหลือวัดพระน้ำพุนะช่วยเป็นกำลังใจให้หลวงพ่อที่นี่เนี่ย นะเราก็อยากให้เป็นเวทีของ คนทั้งประเทศนะเป็นที่ที่ทุกคนจะมาสร้างทั้งความสุขแล้วก็สร้างบุญกุศลแบ่งปันกัน ท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ขอขอบใจนะทุกคนบุญที่พวกเราได้บำเพ็ญแล้วเนี่ยก็ขอให้ เป็นพระปัจจัยเกื้อกูลต่อพลามัยของลูกๆทุกคนให้แข็งแรงนะเกื้อกูลแก่สติปัญญาบารมีที่นำพาชีวิตของตนเอง บุคคลเป็นที่รักนะหน้าที่การงานของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จ โดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเทอญ